เจ็บแข้งเจ็บขาเฮ็ดจั่งใด ปวดหลังปวดแอวเฮ็ดจั่งใด คนที่นั่งสมาธิเด้อ แล้วก็อย่าหลับตา กรุณาอย่าหลับตา มืนตาเฮ็ดแหน่ สลับกันไปสลับกันมาแหน่ อย่าอยู่แต่ท่าเดียวหลาย แล้วก็อย่าเข้าใจแต่ว่าต้องหลับตาหลาย มันเป็นวิธีฝึกที่เริ่มต้นใหม่ซื่อๆ ตะกี้คนบ่ได้เข้าใจเรื่องคำว่าสมาธิ เพิ่นก็เลยบอกว่า เอานั่งสมาธิ ขวาทับซ้าย มือขวาทับซ้าย คือกัน หลับตาลงมันจั่งบ่คิดมาก นั่นเป็นวิธีฝึก มันบ่แม่นของตายโต บ่แม่นมาตรฐาน เป็นวิธีฝึกซื่อๆ ทั้งเบิดนี่เป็นวิธีเนี่ย แค่ว่าให้เป็นคนที่มีจิตตั้งมั่น คำว่าสมาธิบัดนี้ ตั้งมั่นคือตั้งมั่นในของเองล่ะ ตั้งมั่นในกาย ตั้งมั่นในลม ตั้งมั่นในเวทนา ตั้งมั่นในจิต ในจิต ตั้งมั่นในตัวเองนั่นแหละ เป็นวิธีฝึกซื่อๆ เด้อ <coughs> และถ้าเฮารู้ลมเข้ารู้ลมออก แค่นี้ภพก็เกิดบ่ได้แล้ว เข้าใจบ่ บ่ได้ยากปานนั้น บ่แม่นว่าสิไปเห็นสวรรค์ บ่แม่นไปเห็นนรก บ่แม่นว่าไปฮู้อดีตอนาคต โดยว่าญาณนั้นญาณนี้เด้ บ่ได้เกี่ยวกันเด้กับนั่น ของนั้นเพิ่นอุปโลกน์ขึ้นมา อุปมาอุปไมยให้นัยยะซื่อๆ เด้ เห็นก็แม่นสิเห็นหรือบ่เห็น มันบ่แม่นสิไปเอามาเป็นเครื่องวัดอิหยังกันกับไผเด้นั่นน่ะ ภาษาจั่งซั้น จักกะล่ะ และแค่รู้ลมเข้ารู้ลมออก ภพดับแล้วนะ บัดนี้อาการปีติเกิดก็ให้มันรู้ รู้จักบ่ว่าเอาลมน่ะเป็นที่ตั้งไว้ รู้ที่ไม่มีฐานแห่งการรองรับแห่งความรู้ทั้งหลายอันเกิดขึ้น คือรู้ความคิด ความคิดไปซื่อๆ เด้อันนั้น แต่ว่ารู้ทั้งๆ ที่มีลมเข้าลมออกอยู่นี่แหม มันเลยมีหลัก จักบ่ นั่นแหละ ภพมันเคยเกิดบ่ได้ มันอาการปีติอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดก็ซ่าง ลมเป็นหลัก บางทีมันลมหายไปแล้วมีเฉพาะอาการปีติ ก็เอาความรู้สึกตัวนั่นแหละเป็นหลัก เป็นขั้นเป็นขั้นของมันไป อย่างใดก็ซ่าง เฮาก็อยู่ในตัวเองอยู่แล้ว นี่แหละเอิ้นว่าสติก็เลย ถึงว่าถ้าลมไม่ได้ อยู่กับปีติก็อยู่ปีติ แต่สิเว้าเรื่องลำดับของฌาน วิตกวิจารปีติเนี่ย ลมเข้า รู้ลมเข้าลมออก แล้วมีอาการปีติ เรียกว่าฌานที่หนึ่ง เข้าใจบ่ล่ะ บัดนี้ลมหายใจหายไป หายนี่บ่แม่นโตหาย บ่แม่นอิหยังเด้ เวลาใดขณะใดที่เฮาบ่คิดอิหยังก็แล้วแต่นี่ แม้นเฮาสิเฮ็ดหยังก็ซ่าง กินข้าวอยู่ก็เป็นได้ เพราะว่าเฮาเป็นผู้มีสติรู้ปัจจุบันขณะตรงหน้า เข้าใจคำว่าตรงหน้าบ่เนี่ย กินข้าวก็ฮู้อยู่ว่าเอามาใส่ปากนี่แหม บ่แม่นกินข้าวอยู่แต่ว่าความคิดไปหาผู้อื่น คิดออกบ่ล่ะ บางคนกินข้าวอยู่บ่ฮู้ว่าเจ้าของฮอดกินข้าว แต่นี่เฮากินข้าวนี่เฮาอยู่ปัจจุบันตรงหน้านี่นะ คือความคิดมันก็อยู่ในนี่เลยนี่ ในจับข้าวใส่ปากนี่นะ ความคิดมันแหม อันนี้ความคิดของคนส่วนมากไปอยู่นำบุคคลสัตว์สิ่งของที่รักที่เกลียด นี่แหละ ที่เขาเจ้าฝึกอานาปานสติมาแล้วที่เขาเจ้า เฮ็ดได้แล้วนั่นนะผู้เขาเจ้าเฮ็ดเป็นแล้วนี่ กินข้าวอาการปิติเกิด บ่มีลมก็สร้างปิติก็เกิด นั่น นี่คือคอยชินไปเรื่อยชำนาญไปเรื่อย ตัวที่สามมันสิมีความอิ่มความปลื้มเฮ็ดหยังอยู่ก็สร้าง จิตปราโมทย์เกิด ปัสสัทธินะ ความสงบดับเย็นใจในของเจ้าของเองนี่ไหมมันบ่คิดบ่นึกไปหาผู้อื่น นั่นแหละ แค่นี้การปฏิบัติทั้งเบิดนะมันบ่ได้แม่นว่าจะไปเห็นนั่นเห็นนี่มีญาณนั่นญาณนี่ดอก เด้อ จะไปสนใจมันเถาะอันนั้นนะ มันบ่ต่างกับฝันเด้อันไปเห็นนั่นเห็นนี่นั่นนะ หาบางคน แต่สิเปรียบเทียบแล้วเปรียบเสมือนว่าเอาภาพฝันมาเว้าให้กันฟัง มาเว้าให้กันฟังแล้วก็เกิดกลายเป็นว่าย่องกันเองเด้มันโอ้ยเราเก่งได้เรารู้วาระจิต เราฮู้อดีตเราฮู้อนาคต นั่น ผู้นั้นก็เหลิงหลงไปเลยได้บาดนี้เข้าใจบ่ล่ะ จึงบอกว่าอย่าไปสนใจของแถม อันนั้นเด้ออันหูทิพตาทิพย์น่ะของแถม มันบ่ทิพย์ดอก นั่งหลับตาเห็นแสงวุบวับวับแวบก็เข้าใจว่า ตาทิพย์ล่ะ มันละบ่ได้ดอกตัวนั้นเข้าใจว่าล่ะ มันเป็นของหลอกลวงให้เฮาออกไปคิดเด้อ คณิกะสมาธิก็อยู่ในปฐมฌานทุติยฌาน อุปจารสมาธิก็อยู่ในขั้นที่ว่าเห็นนั่นเห็นนี่ มันสิอุบัติขึ้นมามันสิเกิดขึ้นมาให้เฮาออกไปคิดนำมัน มันหลอกให้เฮาออกจากความตั้งมั่นในความสงบเฮาเลยบ่ตั้งมั่นในลมหายใจ อย่าลืมคำว่าสติสัมปชัญญะต้องรู้สึกตัวตลอดเด้ บ่แม่นเคลิ้มไปฝันไปแล้วไปเห็นนั่นเห็นนี่เด้อันนั้นบ่แม่นบ่ถูกเด้อ ผิดเข้าใจว่าล่ะ นั่นแหละบ่แม่น เฮาต้องมีสติสัมปชัญญะรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอด แม้นสินั่งหลับตาก็รู้สึกตัวในหลับตา บ่แม่นเคลิ้มไปเห็น แม้นสิมืนตาก็รู้สึกตัวในมืนตา รู้สึกตัวใดรู้สึกตัวอยู่กับลมหายใจเข้าออกนี่ละเอิ้นว่าสติสัมปชัญญะรู้สึกตัว แม่นบ่มีลมบัดนี้ รู้สึกตัว คือเอาความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นที่เฮาเอาอุณาโลมเป็นหลักการในการฝึกนี่แหละ ถ้าอุณาโลมยังเกิดอยู่ ความคิดเฮาบ่ไปไสใช่บ่ เพราะว่าเฮาแม่นเฮาสิเฮ็ดงานอยู่กับสร้างนี่พวกหดน้ำต้นไม้ก็หดน้ำต้นไม้นี่ความคิดมันบ่ไปคิดหาบุคคลสัตว์สิ่งของแหมมันบ่ไปอดีตอนาคตแหม นั่นแหละมันว่างตอนนั้นแหละ แล้วจึงบอกว่าสมถะ ทำให้จิตว่าง ไม่คิดไม่นึก วิปัสสนาทำให้ว่างจากจิต รู้จักบ่ล่ะ รู้จักบ่ว่างจากจิต ว่างจากสิ่งที่คิด รู้จักบ่ล่ะ <coughs> บัดนี้ขั้นสาม แม้นคิดก็ช่าง แต่ว่าอารมณ์เกิดไม่ได้ นั่น นี่แหละตัวนั้น นั่นแหละ แต่ว่าพวกเฮาฝึกไปเป็นลำดับขั้น รู้ในตัวเอง บ่ต้องอิหยังมาก ผู้ใดเป็นผู้มีสติรู้อยู่ คำว่าสติรู้อยู่ หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้นี่ แค่นี้ อย่าไปอยากฮู้อยากเห็นแนวอื่น นั่นเป็นเครื่องหลอกลวง นั่นเป็นสิ่งที่รบกวนความตั้งมั่นของเฮา รบกวนสมาธิ สมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่น ไม่ใช่ท่าเด้อบัดนี้ ยืนเดินนอนนั่งได้ทั้งหมด เวลาเดินจงกรมเขาเจ้าเดินเฮ็ดหยัง มันมีความหมายว่าใด เอ้า เดินนี่หลับตาหรือมืนตา มันก็ต้องมืนตาตั๊ว บ่ซั่นก็ตำพุ้นตำพี้ หัวซักหัวขวมไปตั๊ว ก็เดินสมาธินั่นแหละ นั่นแหละ เดออิริยาบถทั้งสี่เป็นที่ระงับเวทนา หมายถึงแก้ความเจ็บปวดทางกาย เพราะว่ากายบ่เป็นของเฮา บังคับบ่ได้ บ่ได้เป็นไปตามอำนาจอารมณ์ความรู้สึกของเฮา มันก็ต้องมีความรู้สึกเจ็บปวดแข้งขา ปวดข้อนั่นนี่นั่น เปลี่ยนท่าเอาตั๊ว นั่นแหละ หันเปลี่ยนท่า แต่ว่าจะเปลี่ยนลมหายใจ เป็นผู้มีสติ รู้ลมเข้ารู้ลมออกนี่ ลมก็เย็นในหูดัง เข้าออก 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 แต่ว่าท่านั่นลุกไปโลด ย่างไปโลด ลุกไปโลด นั่งไปโลด นั่นแหละ เอาตัวนี้ เข้าใจบ่ล่ะ เอาพวกเฮานี่สวดมนต์อยู่เนี่ย ทำวัตรอยู่นี่เนาะ เฮาทำวัตรอยู่นี่ อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ มันปวดขาเข้าใจอยู่ ทุกคนเข้าใจอยู่แม่นบ่ เพราะว่าเฮามีสติอยู่ตรงหน้านี่แหม นี่แหมสติเฮาอยู่กับบทสวดมนต์ ตอนนี้เอาไว้กับบทสวดมนต์ ขาก็รู้เนี่ย ในความรู้สึกนี่เนี่ย สวดไปนำ เปลี่ยนท่าไปนำได้อยู่บ่ มีคนเฮ็ดเป็นอยู่บ่ แม่นบ่ล่ะ จั่งซั้นตั๊ว บ่ได้ไปโอดเอา โอ้ย กูย้านบาป ถ้าเปลี่ยนท่ากูสิบาป มันล่ะมันบาป จักว่ามันกำลังกังวลเร่าร้อนอยู่นั่นนะ <laughs> เปลี่ยนท่าไปเลยนะ เวลาเฮาขับรถ ร้องเพลงก็ยังได้ แม่นบ่ เอ้า ท่าใดล่ะซั่น คือบ่ไปยืนจับไมค์จั่งซี้น่ะเนาะ <laughs> แล้วเวลาเฮาขับรถ สวดมนต์ได้บ่ สาธยายธรรมคำสอนพระเจ้าได้บ่ ก็ได้ สวดไปติ อันธรรมจักรก็ดี สวดไปติกบทกรณีก็ดี แม่นบ่ล่ะ ขับรถนี่แหม นี่แหม นี่แหม เป็นเครื่องอยู่เฮาแหม จั่งซั้นแหละ จึงบอกว่ามันเป็นวิธีฝึก อย่าไปติดวิธีมัน เริ่มต้นแรกก็ต้องนั่งฟังจั่งซี้แหละ เพิ่นบ่เทศน์อยู่เบิดมื้อเบิดคืนดอกนะ เพิ่นให้แนวทาง เพิ่นให้พร จักบ่